สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน ido four idea สาขาลาดพร้าวจะมาสาธิตวิธีการวางแบบในการตัดสติกเกอร์เบื้องต้นนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เปิดโปรแกรม Silhouette Studio ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่เปิด แล้วก็ นำรูปที่เราจะใช้นะคะ แนะนำให้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะลูกค้า เปิดมานะคะ มันมีขนาดใหญ่เนี่ย เราก็ต้องทำการย่อก่อนนะคะ การย่อนะคะ เราสามารถลากมุม ลากมุมได้เลย ทีนี้นะคะ แล้วก็ปรับให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการ Copy ให้มันเป็นหลายๆรูปนะคะ วิธีการก็คือ เราคลิก เราคลิก Copy มาก่อน คัดลอก แล้วก็วาง จากนั้นนะคะ เราจะทำการ กรุ๊ปให้มันเป็น ให้มันเป็นไฟล์เดียวกันนะคะ วิธีการก็คือนำเมาส์ลาก ลากแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาไปที่คำว่า กลุ่ม นะคะ สังเกตว่าเวลาเราเราขยับมันจะติดกันแล้ว จากนั้นนะคะให้ให้เราไปที่เครื่องหมาย ด้านข้างนะคะ เปิดหน้าต่างการทำซ้ำ คลิกนะคะ แล้วก็เลือก ว่าเราจะให้ลงมากี่แถว อ่ะ กรณีนี้เราลองเลือกเป็นสี่แถวดู อ่า นะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เป็นจากหนึ่งรูปนะคะ เป็นแปดรูปนะคะ เราจะทำการตัดสติกเกอร์แปดรูปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปกำหนดจุด mark ต่อเลย ไปที่ เครื่องหมายนี้นะคะ ที่มันเป็นสัญลักษณ์สามจุด แล้วก็คลิกที่เปิด อ่าจะสังเกตว่าจะมีจุดสามจุดเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยตัวเส้นสีแดงๆตัวเนี้ยจะต้องห้ามมาทับรูปของเรานะคะ เราสามารถขยับออกไปได้หมดเลยทั้งสี่ สี่ด้าน ให้ไปที่คำว่าตัวเลือกขั้นสูง แล้วก็กด ลากให้สุดเลย ปรับให้สุดเลยนะคะ มันจะปรับเต็มที่นะคะ ก็คือด้านละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ อันนี้คือปรับได้สุดแล้วแค่นี้ ถ้าเกิดรูปเรายังไป ติดอยู่ก็คือเราต้องย่อรูปลงมาให้เล็กลงนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปกำหนดเส้นตัดนะคะ ในกรณีรูปดอกไม้นี้นะคะ จะเป็นการกำหนดเส้นรอบรูป ให้ไปที่เครื่องหมาย ตัวนี้นะคะ เปิดหน้าต่างการวาดเส้น คลิกเลือกพื้นที่วาดเส้นนะคะ แล้วก็ให้เราครอบคลุม เวลาคุมคุมให้มิดกระดาษเลยนะคะ ลูกค้า อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าเราจะเห็นมันจะมีสีเหลืองๆเกิดขึ้น แต่กรณีนี้เรายังทำการเลือก เลือกไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำให้สีเหลืองเนี่ยมันเต็มพื้นที่ของดอกไม้หมด วิธีการก็คือว่าให้เราลองเซตค่าตรงคำว่าค่าค่าปิดเนี่ยนะคะ ลองเซตดูนะคะ ใส่ตัวเลข สาม สามร้อยแล้วกด enter ทีหนึ่ง ก็ยังไม่หมดนะคะ เราสามารถปรับค่าอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าขีดแบ่งเนี่ย ค่ะ ตัวนี้นะคะเราต้องทำการปรับค่านะคะ มันไม่ได้มีค่าที่ตายตัว ในกรณีรูปนี้นะคะ เราจะปรับไปที่ ตัวค่าเปิดนะคะ ให้ปรับไปที่ ห้าร้อย แล้วก็ตัวขีดแบ่งเนี่ย เราปรับเปอร์เซ็นต์ไปที่ สี่สิบเก้า แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าได้ไหม แล้วก็กดไปที่คำว่าวาดเส้นรอบนอกนะคะ เพราะเราจะตัดแค่เส้นรอบนอก รอสักพักนะคะ เครื่องกำลังประมวลผล อ่า โอเค ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองลากดอกไม้ออกมาดูเส้นก่อนนะคะ ว่าโอเคไหม อ่า ดูแล้วเส้น เส้นโอเค พอเราเห็นแล้วว่าเส้นโอเคปุ๊บเนี่ย ให้เราอันดูตัวนี้นะคะ กลับเอารูปภาพกลับไปไว้ที่เดิม หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปสั่งปริ้นต่อได้เลยค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่ พิมพ์ ในกรณีนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะ เลือกปรินเตอร์ เลือกปรินเตอร์ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ปริ้นเสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า ส่งเพื่อที่จะสั่งตัดนะคะ อันนี้เขา print preview เฉยๆไปที่คำว่าส่ง กรณีที่เราปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่คำว่าส่ง จากนั้นเราก็จะต้องไปตั้งค่านะคะ ตัวนี้ ก็จะใช้ใบมีดที่เบอร์สอง นะคะ แล้วก็แรงกด แปด ความเร็ว ห้า นะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ตัดจริงให้ดู แต่ว่า ถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ